น้ำมันเบรกยุบลงไป น้ำมันเบรกยุบลงไปมีได้หลายสาเหตุเหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยเกิดจากผ้าเบรกบาง นะครับผ้าเบรกนั้นใช้งานไปนานๆจากหนา2เซนหรือ3เซนใช้ไปนานๆเกิดการสึกหรอนะครับผ้าเบรกจะสึกลงไปเรื่อยๆตัวผ้าเบรกนั้นจะบางลงน้ำมันเบรกนั้นจะยุบลงไปตามลูกสูบเบรกที่ไปดันตัวผ้าเบรก นะครับก็คือจะยุบตามลงไปยิ่งผ้าเบรกบางเท่าไหร่น้ำมันเบรกนั้นจะยุบลงไปตามผ้าเบรกที่มีการสึกหรอยิ่งผ้าเบรกหน้าหลังสึกหรอเยอะก็ยิ่งยุบลงไปเยอะ นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอแนะนำในเรื่องของการสังเกตว่ากระป๋องน้ำมันเบรกนั้น น้ำมันเบรกหายก็มาจากสาเหตุเกิดจากผ้าเบรกเป็นอันดับหนึ่งครับส่วนอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเบรกรั่วออกที่คาลิปเปอร์เบรกรั่วออกที่แป๊บนะครับหรือว่ารั่วออกที่สาย on เบรกอันนั้นเกิดจากเรื่องของการรั่วของน้ำมันเบรกนะครับพวกนั้นต้องไปดูที่ใต้ท้องรถเดี๋ยวพี่หมอจะพาไปดูนะครับอันดับที่3ก็คือเรื่องของแม่ปั๊มเบรกก็คือตัวนี้ครับ นะฮะ แม่ปั๊มเบรกเนี่ยแหละครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับมีแป๊บออกมานี่แหละครับคือแม่ปั๊มเบรกถ้าแม่ปั๊มเบรกรั่ว ก็จะเข้าที่หม้อลมเบรก ในหม้อลมเบรกนั้นเป็นผ้าไดอะแฟรมนะครับเวลาเครื่องติดปุ๊บ ก็เครื่องยนต์นั้นจะดูดอากาศออกให้หมดเหลือภายในหม้อลมเบรกนั้นเป็นสุญญากาศเราเหยียบเบรกถึงนิ่มนั่นคือเรื่องของหลักการของนาซานั่นแหละครับที่ขึ้นไปบนอวกาศแล้วลอยนะครับนั่นคือสุญญากาศนี่แหละครับหม้อลมเบรกใช้หลักการเดียวกันนะฮะดูดอากาศออกหมดจนในหม้อลมเบรกเป็นสุญญากาศทำให้เราเบรกนั้นนิ่ม นะครับอันนี้3สาเหตุที่น้ำมันเบรกจะยุบจากกระป๋องน้ำมันเบรก
พบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ